พอแม็กเสร็จแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาการตัด ซึ่งเราต้องตัดตรง ส่วนที่มันจะเป็นสีเทาๆนะครับ
豆腐大姐新年好，新年好。
นี่
你好，สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้แอมแปร์กับแองเกิลก็จะอยู่ในธีมสีแดงๆหน่อยนะครับ เพราะอะไรนะเกิล
เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์
ก็จริงเนาะ แต่มียิ่งใหญ่กว่านั้น ว่าพรุ่งนี้เป็นวันตรุษจีนไงล่ะ ซึ่งวันนี้เราจะทำ Content ดีๆเกี่ยวกับวันตรุษจีน ผมจะตัดกระดาษแดงอวยพรวันตรุษจีนกัน ส่วนแองเกิลจะทำอะไรนะ
ร้องเพลงและเต้นเพลง新年好
น่าตื่นเต้นมากใช่ไหมล่ะ ถ้างั้นไปติดตามกันเลยครับ เริ่มจากแบบก่อนคือการตัดกระดาษอวยพรวันตรุษจีนนะครับ โดยมีอุปกรณ์ดังนี้ กรรไกร กระดาษ A4 สีแดง แม่พิมพ์ตรุษจีน สามารถ search หาได้ในอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ แล้วก็แม็กขั้นแรกก็คือการพับกระดาษ A4 สีแดงเป็นครึ่งหนึ่ง ครับเป็นครึ่งเลยนะครับ อึ๊บ พับให้ตรงๆด้วย นี่จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็เอา แม่พิมพ์ของเราเอาตรงหน้ามันอะไป ติดกับตรงที่เราพับตรงนี้นะครับ แล้วก็แม็กตรงข้างๆขอบสีเทาๆได้เลยนะครับ เพื่อให้มันอยู่ พอแม็กเสร็จแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาการตัด ซึ่งเราต้องตัดตรง ส่วนที่มันจะเป็นสีเทาๆนะครับ มาเริ่มตัดต้องเริ่มตัดจากข้างในก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราตัดจากข้างนอก มันจะทำให้เราถือยากนะครับ นี่ แล้วก็ดึงออกนะครับ เหตุผลที่ต้องใช้กระดาษ A4 สีแดงนะคะ เพราะว่า คนจีนเขาเชื่อว่าสีแดงเป็นสีมงคลสำหรับตรุษจีนนะครับ นี่ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนที่ยากที่สุด เพราะว่ามันต้อง เลี้ยวเยอะ ส่วนคำที่ผมตัดอยู่นะครับมันอ่านว่า จีครับมันอ่านว่าจี มันแปลว่าสิริมงคลในภาษาจีนนะครับ สามารถพูด เป็นประโยคในวันตรุษจีนได้ว่าต้าจีต้าลี่นะครับ นี่เกือบเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นส่วนของเสือนะครับ ผมตัดส่วนหน้าของเสือกับขาหน้าของเสือก่อน เหตุผลที่เป็นรูปเสือนะคะเพราะว่า ปีนี้จะเป็นปีเสือปีขาลนะครับแล้วก็จะอวยพรให้ปีเสือของเรามีแต่ความรุ่งเรืองนะครับ ตอนนี้ผมต้องตัดตรงปากนะครับ การตัดวงกลมเป็นการตัดค่อนข้างยากนะครับ ต้องระมัดระวังมากๆเลย ก็เสร็จแล้วครับ นี่ได้แล้วครับตรงปากนี่ยากที่สุด โอเค ขั้นตอนต่อไปก็ตรงลายเสือครับตรงลายเสือมันจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ นี่ ส่วนไหนที่พวกเราไม่ใช้ก็ตัดทิ้งไปเลยได้นะครับ ตอนนี้ผมตัดอยู่ส่วนระหว่าง ขาข้างที่1กับขาข้างที่2นะครับ นี่ ตรงนี้แคบมากเลย ตอนนี้เราก็ได้ขาครบทั้ง4ข้างแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการตัดหางแล้วก็ตัดส่วนหลัง แล้วเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ ทำง่ายๆครับ เพื่อนๆสามารถไปทำเองที่บ้านได้นะครับ แต่ระวังกรรไกรบาดมือกันด้วยล่ะ อุปกรณ์ก็หาง่ายนะครับ ราคาไม่แพง ตอนนี้พวกเราไปส่วนหลังแล้วนะครับ นี่พยายามตัดให้ตรงหน่อยนะครับเพราะว่าอันนี้มันจะมีเส้นโค้งเยอะ แต่ข้อดีของรูปนี้ก็คือมันใหญ่นะครับ นี่ ที่เหลือก็ตัดออกได้เลยนะครับ นี่เกือบเสร็จแล้ว นี่ตัดเสร็จแล้วครับ แล้วก็เราก็กางออกนะครับ แล้วมันจะเป็นรูปเสือสองตัว แล้วมีข้างบนเป็น อย่างที่บอกนะครับ ข้างบนจะเป็นตัวอักษรจีนที่อ่านว่า จี แปลที่แปลว่าสิริมงคล แล้วก็ข้างล่างจะมีเสือสองตัว นี่ สวยมากเลยครับ เพื่อนๆลองไปทำเองที่บ้านกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแองเกิลจะเต้นและร้องเพลงวันอวยพรวันตรุษจีนได้น่ารักขนาดไหน ไปดูกันเลยครับ
恭喜恭喜恭喜发财，新年好！恭喜恭喜恭喜发财，新年好，好，新年好，耶！祝福大家新年好！我们唱歌，我们跳舞，祝福大家新年好，新年好！祝大家新正如意，新年发财。
ขออวยพรให้ทุกคน สุขสันต์วันตรุษจีน คิดสิ่งใดสมปรารถนา มั่งมีเงินทอง เสียเสีย
谢谢，ขอบคุณครับ。
ขอบคุณครับ